แก่แล้วหมดไฟง่ายๆ เหมือนแบตมือถือหมดหรือเปล่าครับ หงุดหงิดไหมที่เคยแข็งแรงกลับต้องมาอ่อนล้า วันนี้ผมมีเคล็ดลับสุดยอดที่พิสูจน์แล้วจากสมุนไพรไทย จะช่วยคืนพลังให้คุณกลับมาฟิตปึงปัง แข็งอึดถึกทนได้อีกครั้ง ไม่ต้องทนอีกต่อไป
ไม้ไกลฝั่ง ช่องเสียงพูด ฟังสบาย ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะท่านผู้ฟังที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับ ผมเชื่อว่าในเส้นทางชีวิตของลูกผู้ชายเรานั้น มีสิ่งหนึ่งที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของพละกำลัง ความมั่นใจ และความเป็นชายชาตรี นั่นก็คือ สมรรถภาพในร่างกายของเราครับ แต่เมื่อนาฬิกาชีวิตของเราเดินมาถึงช่วงวัยที่มากขึ้น หลายท่านก็อาจจะเริ่มรู้สึกใช่ไหมครับว่า ความกระปรี้กระเปร่า ความแข็งแรง หรือความรู้สึกที่เคยคึกคัก เหมือนในวัยหนุ่มนั้น มันดูเหมือนจะค่อยๆ ลดน้อยถอยลงไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างยิ่งครับ เป็นเรื่องที่ลูกผู้ชายส่วนใหญ่เลือกที่จะเก็บไว้กับตัวเอง ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากพูดคุยกับใคร แม้แต่กับคู่ครองที่ใกล้ชิดที่สุด เพราะมันอาจจะกระทบกระเทือนไปถึงความมั่นใจและความภาคภูมิใจในตัวเองได้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้ง เข้าสู่ช่องไม้ไกลฝั่งครับ ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเองในช่วงวัยที่เราได้ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต กับผมดิเรกผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้ผมอยากจะมาชวนท่านผู้ฟังที่เป็นสุภาพบุรุษทุกท่าน รวมถึงคุณผู้หญิงที่ต้องการจะเข้าใจ และเป็นกำลังใจให้กับคู่ครองของท่าน มาเปิดอกคุยกันอย่างตรงไปตรงมา และเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจครับ ในหัวข้อที่ว่าด้วย ภูมิปัญญาจากธรรมชาติในการดูแลสุขภาพ และสมรรถภาพของชายสูงวัยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงสมุนไพรใด ๆ ก็ตาม ผมต้องขออนุญาตสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและสำคัญที่สุดกับท่านผู้ฟังทุกท่านก่อนนะครับว่า การที่สมรรถภาพทางเพศของเราลดลงในวัยที่มากขึ้นนั้น ไม่ใช่ความล้มเหลว และไม่ใช่เรื่องน่าอายแต่อย่างใดครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของร่างกายที่เกิดขึ้นได้กับผู้ชายทุกคนครับ และบ่อยครั้งมันไม่ใช่แค่เรื่องของความเป็นชายอย่างเดียว แต่มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญอย่างยิ่งจากร่างกายของเราว่า ระบบอื่นๆภายใน โดยเฉพาะระบบหัวใจและหลอดเลือดของเรา อาจจะกำลังต้องการการดูแลอย่างเร่งด่วนครับ ผมอยากให้ท่านผู้ฟังนึกภาพตามนะครับว่า การที่อวัยวะเพศชายจะแข็งตัวได้อย่างเต็มที่นั้น หัวใจสำคัญของมันคือ การไหลเวียนของเลือดที่ดีครับ เปรียบเสมือนระบบประปาในบ้านครับ ถ้าหากปั๊มน้ำซึ่งก็คือหัวใจของเราแข็งแรง และท่อน้ำซึ่งก็คือหลอดเลือดของเราสะอาด ไม่เปราะ ไม่ตีบตัน น้ำก็ย่อมไหลไปเติมเต็มส่วนต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ใช่ไหมครับ ดังนั้นอะไรก็ตามที่ดีต่อหัวใจและหลอดเลือดของเรา ก็ย่อมดีต่อสมรรถภาพทางเพศของเราด้วยเช่นกันครับ มันคือเรื่องเดียวกันอย่างแยกไม่ออกเลยครับ ดังนั้นการพูดคุยกันในวันนี้จึงไม่ใช่การแนะนำยาวิเศษที่จะทำให้ท่านกลับไปเป็นหนุ่มได้ในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่คือการที่เราจะมาเรียนรู้ถึงภูมิปัญญาจากธรรมชาติ ที่สามารถเข้ามาสนับสนุนการดูแลสุขภาพองค์รวมของเราให้แข็งแรงจากภายใน ซึ่งจะส่งผลดีมาถึงสมรรถภาพของเราได้อย่างยั่งยืนและปลอดภัยครับ และผมขอย้ำเป็นครั้งที่ร้อยครั้งที่พันเลยนะครับว่า ก่อนที่จะทดลองรับประทานสมุนไพรหรืออาหารเสริมใด ๆ ก็ตาม ท่านจำเป็นต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวของท่านก่อนเสมอครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านมีโรคประจำตัว หรือรับประทานยาใด ๆ อยู่ครับ เพราะสมุนไพรบางชนิดอาจจะไปทำปฏิกิริยากับยาที่ท่านใช้อยู่และก่อให้เกิดอันตรายได้ครับ เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าครับว่า มีสมุนไพรหรือของจากธรรมชาติอะไรบ้างที่อยู่ใกล้ตัวเรา และมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เข้ามาสนับสนุนสรรพคุณในการบำรุงสุขภาพของท่านชายได้บ้างครับ สมุนไพรตัวที่ 1 กระชายดำ โสมไทยแห่งพละกำลัง สมุนไพรตัวแรกที่ผมจะพูดถึงนี้มีฉายาที่น่าสนใจมากครับว่า โสมไทย นั่นก็คือกระชายดำนั่นเองครับ กระชายดำเป็นพืชในตระกูลเดียวกับขิงและข่า และถูกใช้ในตำรับยาแผนโบราณของไทยมาอย่างยาวนาน ในฐานะยาอายุวัฒนะ และยาบำรุงกำลังสำหรับท่านชายครับ
สรรพคุณในมุมมองวิทยาศาสตร์ สิ่งที่ทำให้กระชายดำได้รับความสนใจอย่างมากในปัจจุบัน ก็คือสารประกอบสำคัญในกลุ่มฟลาโวนอยด์ครับ มีงานวิจัยในหลอดทดลองและในสัตว์ทดลองจำนวนไม่น้อย ที่ชี้ให้เห็นว่าสารสกัดจากกระชายดำนั้น มีฤทธิ์ที่น่าสนใจหลายประการครับ ประการแรกคือ มันอาจจะช่วยเพิ่มการผลิตไนตริกออกไซด์ในร่างกายครับ ซึ่งเจ้าไนตริกออกไซด์นี้คือโมเลกุลสำคัญที่ทำหน้าที่ส่งสัญญาณให้หลอดเลือดของเราขยายตัวและผ่อนคลายครับ เมื่อหลอดเลือดขยายตัว เลือดก็จะสามารถไหลเวียนไปยังอวัยวะต่างๆ รวมถึงอวัยวะเพศได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งเป็นนกลไกหลักที่จำเป็นต่อการแข็งตัวนั่นเองครับ
ประการที่ 2 คือ กระชายดำมีคุณสมบัติในการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์และหลอดเลือดของเราจากความเสื่อมสภาพตามวัยได้ครับ และยังมีงานวิจัยบางชิ้นที่บ่งชี้ว่ามันอาจจะช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า และพละกำลังโดยรวมของร่างกายได้อีกด้วยครับ วิธีใช้และข้อควรระวัง ในปัจจุบัน กระชายดำมักจะถูกนำมาแปรรูปในรูปแบบของชาชงดื่ม ยาดอง หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชนิดแคปซูล ซึ่งหาซื้อได้ทั่วไปครับ แต่สิ่งสำคัญที่ผมต้องเน้นย้ำก็คือ ความปลอดภัยและมาตรฐานการผลิตครับ ปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากท่านมีโรคประจำตัวเกี่ยวกับตับ หรือไต หรือกำลังรับประทานยาใด ๆ อยู่ครับ อย่าใช้ในปริมาณที่สูงเกินไป การรับประทานสมุนไพรใด ๆ ก็ตามในปริมาณที่เข้มข้น และต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน อาจจะเป็นภาระต่อตับและไตของเราได้ครับ ควรใช้ในปริมาณที่แนะนำบนฉลากที่ได้มาตรฐาน และควรมีระยะเวลาหยุดพักบ้างครับ เลือกผลิตภัณฑ์ที่น่าเชื่อถือ ควรเลือกซื้อจากผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน มีการรับรองจากองค์การอาหารและยา หรือ อย. เพื่อให้มั่นใจได้ว่าไม่มีการปนเปื้อนของสารอันตราย หรือสเตียรอยด์ครับ สมุนไพรตัวที่ 2 กระเทียม อัศวินในครัวเรือนผู้ดูแลหลอดเลือด สมุนไพรตัวนี้ท่านไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยครับ เพราะมันอยู่ในครัวของทุกบ้านอยู่แล้ว นั่นก็คือกระเทียมนั่นเองครับ แม้จะดูเป็นของธรรมดาสามัญ แต่สรรพคุณของกระเทียมในการดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดนั้น ได้รับการยอมรับไปทั่วโลกเลยครับ สรรพคุณในมุมมองวิทยาศาสตร์ อย่างที่เราได้คุยกันไปครับว่า หัวใจสำคัญของสมรรถภาพคือหลอดเลือดที่สะอาดและยืดหยุ่น และกระเทียมคือพระเอกในเรื่องนี้เลยครับ ช่วยควบคุมความดันโลหิต ในกระเทียมมีสารสำคัญที่ชื่อว่าอัลลิซินครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเราทุบหรือสับกระเทียม สารชนิดนี้มีคุณสมบัติช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวและผ่อนคลาย ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการลดความดันโลหิตครับ ลดไขมันในเลือด มีงานวิจัยจำนวนมากที่สนับสนุนว่า การรับประทานกระเทียมเป็นประจำ สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ LDL และไตรกลีเซอไรด์ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็ง และตีบตันได้ครับ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด ด้วยคุณสมบัติทั้งสองข้อข้างต้น ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ การที่เลือดของเราสามารถไหลเวียนไปทั่วร่างกายได้อย่างสะดวกโยดทินมากขึ้น ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงการไหลเวียนไปยังอวัยวะเพศด้วยครับ วิธีใช้และข้อควรระวัง นี่คือสมุนไพรที่ปลอดภัยและง่ายที่สุดในการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันครับ รับประทานเป็นส่วนหนึ่งของอาหาร เพียงแค่ท่านใส่กระเทียมสดในการปรุงอาหารประเภทผัด น้ำพริก หรือเครื่องแกงต่างๆ เป็นประจำ ก็ถือเป็นการดูแลสุขภาพหลอดเลือดของท่านได้ในทุกๆวันแล้วครับ เคล็ดลับ เพื่อให้ได้สารอะลิซินสูงสุด ควรจะทุบหรือสับกระเทียมแล้วทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที ก่อนนำไปปรุงอาหาร เพื่อให้เอนไซม์ได้ทำงานอย่างเต็มที่ครับ ข้อควรระวังสำหรับท่านที่กำลังรับประทานยาละลายลิ่มเลือด หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วาฟาริน หรือแอสไพริน ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานกระเทียมในรูปแบบของอาหารเสริมนะครับ เพราะกระเทียมมีฤทธิ์ต้านการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด ซึ่งอาจจะไปเสริมฤทธิ์ของยา และทำให้เลือดออกได้ง่ายกว่าปกติได้ครับ สมุนไพรตัวที่ 3 แปะก๊วย ผู้ช่วยเพิ่มการไหลเวียนสู่ส่วนปลาย สมุนไพรตัวนี้มาจากตำรับยาจีนโบราณ แต่ก็เป็นที่นิยมและยอมรับในระดับสากลครับ นั่นก็คือ ใบแปะก๊วยหรือจิงโกบิโลบาครับ เรามักจะคุ้นเคยกับสรรพคุณของแปะก๊วย ในเรื่องของการบำรุงสมองและความจำใช่ไหมครับ ซึ่งกลไกของมันก็คือการเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองนั่นเองครับ
สรรพคุณในมุมมองวิทยาศาสตร์ หลักการเดียวกันนี้เองครับ ที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับเรื่องสมรรถภาพทางเพศได้ สารสำคัญในใบแปะก๊วย มีคุณสมบัติช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว และเพิ่มความยืดหยุ่นของผนังหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดฝอยขนาดเล็ก ที่อยู่ตามส่วนปลายของร่างกายครับทำให้เลือดสามารถไหลเวียนไปเลี้ยงเนื้อเยื่อบริเวณอวัยวะเพศได้ดีขึ้น นอกจากนี้ แปะก๊วยยังมีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยปกป้องหลอดเลือดจากความเสื่อมได้อีกด้วยครับ มีงานวิจัยบางชิ้นที่พบว่าการใช้สารสกัดจากใบแปะก๊วย สามารถช่วยไก่เทียน อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ที่มีสาเหตุมาจากการไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดีได้ครับ วิธีใช้และข้อควรระวัง 1. ใช้ในรูปแบบสารสกัดมาตรฐาน การรับประทานใบแปะก๊วยโดยตรงนั้นไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะอาจจะมีสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ได้ ควรจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ในรูปแบบของสารสกัดมาตรฐาน ที่ผ่านการควบคุมคุณภาพ และมีจำหน่ายในร้านยา หรือโรงพยาบาลที่น่าเชื่อถือครับ 2. ปรึกษาแพทย์และเภสัชกร นี่เป็นข้อที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับแปะก๊วยนะครับ เนื่องจากมันมีผลต่อการไหลเวียนของเลือด และการแข็งตัวของเลือดโดยตรง ดังนั้นจึงห้ามใช้เด็ดขาด ในผู้ที่กำลังรับประทานยาละลายลิ่มเลือด หรือยาต้านเกล็ดเลือดทุกชนิดครับ เพราะจะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงของการมีเลือดออกที่รุนแรงได้ครับ และควรจะหยุดรับประทานก่อนเข้ารับการผ่าตัด หรือทำฟันอย่างน้อย 2 สัปดาห์ครับ สมุนไพรตัวที่ 4 โสม ราชาแห่งสมุนไพรบำรุงร่างกาย มาถึงสมุนไพรที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นราชาแห่งสมุนไพร และเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการบำรุงกำลัง และเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าครับ นั่นก็คือโสมนั่นเองครับ โดยเฉพาะโสมเกาหลีหรือโสมแดงนั้น มีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพทางเพศของผู้ชายค่อนข้างมากครับ สรรพคุณในมุมมองวิทยาศาสตร์ สารประกอบสำคัญในโสมที่เรียกว่าจินเซนโซโนไซนั้น มีกลไกการออกฤทธิ์ที่น่าสนใจหลายอย่างครับ กลไกหนึ่งที่คล้ายกับกระชายดำก็คือ การช่วยกระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์ในร่างกาย ซึ่งช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว และเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น นอกจากนี้โสมยังมีคุณสมบัติเป็นสารปรับสมดุล หรือที่เรียกว่า adaptogen ซึ่งหมายถึงมันอาจจะช่วยให้ร่างกายของเราปรับตัว และต่อสู้กับความเครียดทางกายและจิตใจได้ดีขึ้น ช่วยลดความอ่อนล้า และเพิ่มพละกำลังโดยรวม ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมให้สุขภาพทางเพศดีขึ้นได้ทั้งสิ้น วิธีใช้และข้อควรระวัง 1. มีหลายสายพันธุ์ โสมนั้นมีอยู่หลายชนิด ทั้งโสมเกาหลี โสมอเมริกา หรือโสมจีน ซึ่งแต่ละชนิดก็อาจจะมีสรรพคุณที่แตกต่างกันเล็กน้อยครับ ควรศึกษาข้อมูลและเลือกให้เหมาะสมครับ 2. ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ แม้ว่าโสมจะค่อนข้างปลอดภัย แต่ก็อาจจะไม่เหมาะกับทุกคนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีโรคความดันโลหิตสูงที่ยังควบคุมไม่ได้ ไม่ควรรับประทาน เพราะโสมอาจจะทำให้ความดันสูงขึ้นได้ในบางราย และสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวาน ที่กำลังรับประทานยาลดน้ำตาลในเลือดอยู่ ก็ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง และอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ เพราะโสมอาจจะไปเสริมฤทธิ์ของยา และทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำเกินไปจนเป็นอันตรายได้ครับ 3. ไม่ควรใช้ต่อเนื่องนานเกินไป แนะนำให้ใช้เป็นครั้งคราว หรือมีระยะเวลาหยุดพัก เช่น รับประทานต่อเนื่อง 2-3 เดือน แล้วหยุดพัก 1 เดือน เพื่อป้องกันผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ คำเตือนที่สำคัญกับดักของสมุนไพรที่ไม่ได้มาตรฐาน ผมได้พูดถึงสมุนไพรที่มีสรรพคุณที่น่าสนใจ และมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สนับสนุนไปแล้ว 4 ชนิดนะครับ แต่ในพื้นที่ส่วนสุดท้ายนี้ ผมอยากจะขอใช้เวลาเพื่อกล่าวถึงคำเตือนที่สำคัญอย่างยิ่งยวดครับ ในปัจจุบันท่านจะเห็นโฆษณาผลิตภัณฑ์สมุนไพรสำหรับท่านชายมากมายตามช่องทางต่างๆ ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นทางวิทยุ เคเบิลทีวี หรือในโลกออนไลน์ ซึ่งมักจะใช้คำโฆษณาที่หวือหวาและเกินจริง เช่น เห็นผลทันที แข็ง อึด ทน หรืออ้างชื่อสมุนไพรแปลกๆ ที่เราไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน เช่น กวาวเครือแดง หรือสมุนไพรอื่นๆ ผมอยากจะขอวิงวอนให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน อย่าได้หลงเชื่อคำโฆษณาเหล่านี้โดยง่ายครับ
เพราะผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้มาตรฐานเหล่านี้ มีความเสี่ยงสูงมาก ที่จะมีการลักลอบผสมยาแผนปัจจุบัน ที่ใช้รักษาภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศเข้าไป โดยที่ไม่ได้แจ้งไว้บนฉลากครับ เช่น ยาในกลุ่มซิลเดนาฟิล ซึ่งเป็นตัวยาเดียวกับในยาไวอากราครับ การรับประทานยาเหล่านี้ โดยที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์นั้น อันตรายถึงชีวิตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจ และกำลังรับประทานยาในกลุ่มไนเตรตอยู่ การทานยาเหล่านี้ร่วมกัน จะทำให้ความดันโลหิตลดต่ำลงอย่างรุนแรง และอาจทำให้หัวใจวายเฉียบพลันได้ครับ นอกจากนี้ สมุนไพรบางชนิดเช่น กวาวเครือแดงนั้น มีฤทธิ์ที่ส่งผลต่อฮอร์โมนโดยตรง ซึ่งการใช้โดยขาดความรู้ความเข้าใจ อาจจะไปรบกวนสมดุลฮอร์โมนในร่างกาย และก่อให้เกิดผลเสียในระยะยาวได้ครับ ดังนั้น หลักการที่ปลอดภัยที่สุดคือ อย่าซื้อยาทานเอง อย่าเชื่อโฆษณาเกินจริงครับ จากทั้งหมดที่เราได้คุยกันมาในวันนี้ จะเห็นได้ว่าไม่มีสมุนไพรตัวไหนเลยที่เป็นยาวิเศษใช่ไหมครับ แต่สมุนไพรเหล่านี้ทำหน้าที่เป็นเพียงผู้สนับสนุนสุขภาพที่ดีโดยรวมของเราครับ ซึ่งสุขภาพที่ดีโดยรวมนี่เอง ที่เป็นรากฐานที่แท้จริงของสมรรถภาพที่แข็งแกร่งและยั่งยืนครับ การปรับเปลี่ยนอาหาร การออกกำลังกาย การจัดการความเครียด และการนอนหลับให้เพียงพอ ยังคงเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดเสมอครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาแบ่งปันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ และเป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพด้วยวิถีธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้แทนคำแนะนำหรือการวินิจฉัยจากแพทย์ได้โดยเด็ดขาด ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เปิดใจรับฟังมาจนจบตอนนะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นเหมือนแสงสว่างที่ช่วยให้สุภาพบุรุษทุกท่าน กลับมามีความหวังและความมั่นใจในการดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง